Catch 'em all.
ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับผมนะวันนี้เราอยู่ในช่วงของการสร้างห้องนะครับกับ stream สี่โมงเย็นเวลาเดิมนะครับ พบปะพบเจอกันได้กับ ดี เจ แอดจอดฮะ เจอว่ะจังหวะนี้เจอครับผมยังไงโอ้โหหัวแตกเย็ดแค่ เอาว่ะเอาเรื่องฮะ เป็นหน้าของ ที เอ็ม อาร์ ยู โอ เค นะครับผมนะฮะ ลูกศิษย์หรือเปล่า แม่นจับวางเลยนะฮะโอ้โห ใครครับนั่นวิ่งอยู่ตรงนั้นฮะ ตาหน้าขอพกเลยเหรออุ้ยเย็ดโดหัวแตกฮะ เก็บไปได้ด้วยนะฮะจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับนะฮะหัวทะลุเลยทีเดียวเชียวนะฮะพี่น้อง แล้วก็สวัสดีต้าของคุณมาเลยนะครับแจกมอสโอ้โห เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอนั่นน่ะ โอ้โหสุดท้ายไปไม่รอดนะ เอาเนิร์ดเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วนะฮะ เอาว่าสองสามคนอยู่ตรงนี้ฮะ วิ่งมาแล้วครับตามตามตามยิงยิงโอ้โหเข้าหัวเป็นนัดหนึ่ง อีกนัดเดียวอีกนัดเดียว นัดเดียวโอ้โหงัดไม่โดน โอ้โหจังหวะนี้ยังไงยิงยิงโอ้โหหัวแตกด้วยฮะ โอ้โหพระเจ้านะครับผม เอาเรื่องฮะเอาเรื่อง ก็สามารถเข้ามาร่วมเล่นกันได้ครับได้ทั้งความสนุกความบันเทิงนะครับถ้าได้เล่นเล่นดีมีชัยก็เดี๋ยวนั่นแหละฮะก็ได้โอ้ย เอาเรื่องฮะ เลือดไม่เต็มนะฮะแต่ damage จัดที่เป่งเลยฮะ โอ้แม่เจ้า ว่าแม่งมันต้องเอาอะไร skin อะไรมาสักอย่างนะฮะ ไม่บวก damage มันเป็นไปไม่ได้ฮะ โอ้โหเต้นเลยเต้นเลยโอ้โหลำเลยลำเลยนะฮะ สวยสวยฮะ ยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ